สวัสดีครับ จาก Sawasdee POS นะครับ วันนี้จะมา unbox ตัว Socket Scan นะครับ ปกติก็ขายรุ่นนี้อยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่มาพร้อมฐานครับ แล้วก็มันเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ถ้าต้องการสีนี้ก็ต้องสั่งล่วงหน้าประมาณ 10 วันนะครับ โดยปกติเนี่ย Socket Scan เนี่ยมันจะมีสายชาร์จมาให้แบบนี้ ซึ่งเราเสียบข้างๆนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่มีฐานเนี่ยเราก็จะเอาฐานมันเนี่ยมาวางได้เลย แล้วเราก็ชาร์จอย่างนี้ ซึ่งก็จะสะดวกกว่านะครับทำไมต้องมีฐานนะครับ เพราะว่าทาง Socket Scan เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเสียบชาร์จด้านข้างเอาไว้นะครับ บางคนเนี่ยชอบเสียบชาร์จไว้แล้วใช้งานด้วย มันทำให้เครื่องช็อตแล้วก็มีปัญหา จริงๆต้องเสียบชาร์จให้เต็มนะครับ แล้วก็เวลาจะใช้เนี่ยต้องปลดออกนะครับ แต่การที่เราใช้ฐานเนี่ยมันก็จะช่วยได้มาก เพราะว่ามันจะไม่ชาร์จแน่นอน ถ้าเราดึงออกมามันก็จะหยุดชาร์จนะครับ ทีนี้มันก็จะมีใช้สายแบบเดิมนี่แหละครับ เสียบเข้าไปข้างล่างแทนนะครับ แล้วก็มีทางยื่นออกมาแบบนี้ จะตั้งยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจึ๊กก็เป็นแม่เหล็กนะครับ มันก็จะดูดนิดนึงด้วย ก็ประมาณนี้ ส่วนหัวอันนี้เราก็ไปเสียบกับที่ชาร์จมือถือได้นะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ